ขณะเดียวกันนะครับทางกกตเชียงใหม่นะครับได้มีการเตือนผู้สมัครรับเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ใส่ซองทำบุญช่วงที่มีการเลือกตั้งจะถูกระงับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งทันทีครับ นายเกรียงไกรพานดอกไม้ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยถึงการรับสมัครเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่และสมาชิกสอบจวันแรกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยมีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจจำนวนสองคนผู้สมัครสมาชิกสอบจจำนวนหนึ่งร้อยสิบคน
ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่นะคะก็ขอให้ประชาชนตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งว่าถูกต้องหรือไม่มีชื่อบุคคลแปลกปลอมเข้ามาอยู่ด้วยหรือไม่ค่ะให้ไปเพิ่มถอนชื่อต่อนายทะเบียนท้องถิ่นอำเภอก่อนเลือกตั้งไม่น้อยกว่าสิบวันทั้งนี้ยืนยันนะคะหากมีผู้สมัครรับเลือกตั้งกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งรวมถึงหากพบกรณีผู้สมัครใส่ซองบริจาคทุกกรณีในช่วงที่มีการเลือกตั้งต้องถูกระงับสิทธิ์รับเลือกตั้งทันทีค่ะ
ครับซึ่งก็ชัดเจนว่า ว่าได้กระทำการอะไรบ้างนะครับแต่ว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับมันก็เริ่มต้นจากกกตนะครับกรณีถ้ามีกรณี นำเงินไปใส่ซองทำบุญนะครับไม่ว่าจะให้กับวัดชุมชนโรงเรียนสมาคมมูลนิธินะครับถ้าทำในช่วงที่กกตประกาศให้มีการเลือกตั้งจนถึงวันเลือกตั้งนะครับถือว่าเป็นความผิดนะครับถ้ายังมีการกระทำนี้อยู่ก็จะถือว่าเป็นความผิดนะฮะกกตก็จะ สิทธิ์ที่จะ เขาเรียกว่าระงับสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวไม่เกินหนึ่งปีทุกรายไปและทุกกรณีที่เกิดขึ้นมาก็มีเพียงมาตรฐานเดียวคือจะต้อง ถูก สิทธิ์สมัคร ตั้งเป็นเวลาไม่เกินหนึ่งปีนะครับ